ไหนดูปูสิ โอ้โห ดูดิ น่ากินมากอ่ะ โอ้โห โอ้ล่ะ เยี่ยม
อ๋อดูสิคะที่ทำเอง
โอ้โห ทำอะไรอ่ะ
ในรังนักสไปเดอร์แมนเนี่ย เป็นคัพเค้กค่ะ
แม่ปูเป้มาเปิดร้านอาหารตรงนี้เหรอครับ
มาเปิดร้านขนมค่ะ ไม่ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม Novotelploenchit ค่ะ ที่นี่เขามี Sunday Brunch แต่ว่าส่วนพิเศษสุดที่เราต้องมาเลยนะ ก็คือเขาจะมีมุมให้เด็ก ตรงนี้เป็นมุมทำขนมเด็กให้เด็กทำเองนะคะ จะมีคัพเค้กแล้วก็มีแบบของหวานๆให้ตกแต่งนี่มีพวกตุ๊กตาให้แต่งหน้าเค้ก
แล้วที่สำคัญนะคะ อันโปรดของเฌอแตมเลยค่ะ มีพิซซ่าค่ะ พิซซ่ามินิด้วยนะคะ
มีพิซซ่า
ทำพิซซ่าได้
ถ้าทำพิซซ่านี่เราก็มาใส่เนี่ยซอสมะเขือเทศชีสไส้กรอกพวกนี้
โอ้นี่ทำอยู่ในโซนเด็กเลยนะเนี่ย ตรงนี้เขาเป็น kids club เลย
กินตรงนี้เลย ตรงนี้นะ นอกจากจะมี kids club แล้วนะ ฝั่งข้างนอกหน้าห้องนี้เลยค่ะ จะเป็นลายอาหารบุฟเฟ่ต์สำหรับเด็ก ตรงนี้เป็นฉากห้องครัวน่ารักมากเลยอะแล้วตรงนี้เขาเป็นเซตครัวให้เด็กมาเล่นได้ด้วย
เป็นบุฟเฟ่ต์เราก็มากินอาหารกลางวัน เด็กก็มานั่งกินอยู่ตรงนี้ พ่อแม่ก็ไปนั่งกินอยู่ข้างนอกสบายใจ
ถูก ดีมากเลยอะพ่อแม่ก็กินกันเต็มที่ เด็กก็เล่นกันเต็มที่เลย
อ๋อ มีหนังให้ดูด้วย
perfect มากอะเราไปดูลายอาหารสุดหรูกันดีกว่าค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ขอพาไปดูลายอาหารเด็กก่อน นี่เซตเด็ก มีแซนด์วิช มีแพนเค้กเฟรนช์ฟรายนะคะไส้กรอกมีตู้ป๊อปคอร์นด้วย อันนี้ก็พวกแบบขนมขนม สีสันสดใสน่ากินนะคะ ในนี้มีนมและน้ำผลไม้ หยิบกินเองได้เลยนะคะ แล้วก็มีข้าวผัดกับมีไก่ Sunday Brunch ของโรงแรม Novotelploenchit เนี่ยนะคะ จะมีขึ้นในวันอาทิตย์นะคะ 11:30 นถึงบ่าย 3 โมง ราคา 1,299 บาทเน็ตเท่านั้นเอง
โอ้โห นี่เดินออกมาจากอาณาจักรเด็ก
ใช่ นี่เป็นโซนเด็ก น่ารักมากเลยอะออกมานี่ค่ะ เจอซูชิ
ลายอาหารนี่แบบว่าสุดห้รูอ่ะ
โอ ใช่ ตรงนี้เป็นซาซิมินะคะ อันนี้เป็น signature ของที่นี่เลยนะคะ คือซูชิฟัวกราของโปรดแม่แล้วก็แพงด้วยนะ มากินที่นี่คุ้มค่ะ เดี๋ยวแม่จะยกทั้งถาดไปนั่งกินเลย จุดเด่นของเขาอีกก็คือซีฟู้ด
เอาลอยแก้ว
โอ้ยตกใจ
มาด้วยเหรอครับ
โอ้ยบังเอิญจังเลยอะ
อุ้ยเจอเลี้ยงลูกสุดเหวี่ยงอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยบังเอิญอย่างนี้เนี่ย
เจอกันในรถเหรอคะ
อ๋อ เรามารถคันเดียวกันนี่นะ
มาด้วยกันมาด้วยกัน นี่คือบุฟเฟ่ซีฟู้ดเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของที่นี่นะคะ
โอ
โอ้น่ากินมากเลยอุ้ยแม่ชอบหอยนางรมแม่ชอบปูแม่ชอบกุ้ง
้ หอยนางรมนี่แสดงว่าแต่งงานแล้ว
ใช่ก่อนแต่งงานจะเป็นหอยนางสาวลมไม่ใช่ น้ำจิ้มต่างๆน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะน้ำจิ้มสไตล์ไทยๆนะเราว่านะอันนี้เหมือนน้ำจิ้มแจ่วไหม
แจว
น้ำจิ้มสุกี้หอมเจียวนะคะน้ำพริก
ก็เนี่ยเราไปตักซีฟู้ดจากทางนู้นมาแล้วก็มาตักน้ำจิ้มตรงนี้
ใช่เนี่ยก็ตักหอมเจียวน้ำพริกเผาตรงนี้โอ้
ดูร้อยแก้วร้อยแก้วตักแล้วอ่ะ
ลอยแก้วขนซูชิฟัวกราเราไปแล้ว <laughs> คือนอกจากตรงนี้แล้วนะเขาเป็นอาหารนานาชาติที่หลากหลายมากเขามีนี่ด้วยนะขาปูอลาสก้าขาปูอลาสก้าจะเป็นจานพิเศษสำหรับแขกจะได้คนละหนึ่งที่ ตรงนี้แม่ว่าอาหารอินเดียนะ
โอ้นานาชาติจริงๆด้วยอ่ะ
จริงๆค่ะ ตรงนี้คือเป็นอินเดีย ตรงนี้เป็นพวกพาสต้าเนี่ยของโปรดเฌอแตมอีกแล้วนะคะ
มาอิตาลีแล้ว
ตรงนี้แกะ อุ้ยเฌอแตมชอบกินแกะ แล้วแม่ส่วนแม่ชอบอันนี้มาก อันนี้คือ
อะไรครับ
honey ham
แม่กินพวกเดียวกันด้วยเหรอ
โยง อันนี้เป็นอะไรอะซุป spicy นะคะ spicy seafood อันนี้เป็นซุปแครอท
ไปซีซุป
อุ้ยแม่ก็ชอบนะ ซุปข้นแครอทนะคะ
เมื่อกี้แม่ปูเป้บอกว่ากินได้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะ
11:30 ถึงบ่าย 3
โอ้ โหยาว
เราบอกเลยว่าเราจะกินตอนเนี้ยถึงบ่าย
นั่งยาวเลย
3ก็คือควบมื้อกลางวันและมื้อเย็น
เออ
โอ้นี่ไงที่เราบอกเนี่ยนี่ก็ซีฟู้ดนะคะ เอามาอบนะคะนี่ซีฟู้ดอบ นี่โย กุ้งเผาปูเผาปลาหมึก
โอ้นี่ไงไปตักน้ำจิ้มเมื่อกี้กินไง
อันนี้ก็ของโปรดตรงนี้มีเรืออีกลำแล้วค่ะเรือนี้กุ้งล้วนๆ
ยกไปเลย เดินไปก็กลืนน้ำลายไปอึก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 
ได้ยินเสียงท้องร้องอ่ะ
เอ้าร้อยแก้วเมื่อกี้เห็นอยู่ที่ซูชิมาพิซซ่าแล้วเหรอโหรวดเร็วมากครับเลี้ยงลูกสุดเหวี่ยง
อันนี้พิซซ่า vegetarian นะคะกับ กะเพราไก่
โอ้พิซซ่าหน้ากะเพราไก่ร้อยแก้วกะจะกินถึงกี่โมงครับ
พิซซ่ากะเพราไก่
เอาจนปิดนะคะ
เอาจนปิดแน่
นั่น เหมือนกันเพราะว่าเรามาด้วยกันเราก็เหมือนกัน
เราก็มาตั้งแต่เปิดจนปิดเลยนะครับ
ใช่ ส่วนตรงนี้นะคะของพ่อโยเยเลยค่ะสลัดนะคะสายสุขภาพมาดูฝั่งนี้กันดีกว่าแฮมแล้วก็ชีสต่างๆนะคะ
นี่เฌอแตมอยู่ไหนเนี่ย
เฌอแตมยังอยู่ใน kids club อยู่เลย
ติดใจคิสขับไม่ยอมออกมาเลย
อ้าว จริงๆดีมากเลยนะเพราะเวลามากินบุฟเฟ่ต์ปัญหาของคุณพ่อคุณแม่คือมีลูกกวนตัวไง อันนี้เราเอาลูกแมวนะแล้วเราก็กิน
แล้วมีผัวกลัวอะไรครับ
กวนใจค่ะทางนี้หยุดหยุดหยุดทางนี้ออกแนวอาหารไทยนะยำอุ้ยเนี่ยโยก็ชอบอ่ะ
ไทย สลัดไอ้ยำถั่วพู
ยำถั่วพลูยำวุ้นเส้นนี่พวกกับข้าวอาหารไทยนะคะ
โอ้แกงไก่
เรื่องของโปรดเลยหมูกรอบ
โอ้ดูนะครับนี่หมูกรอบนี่ไม่ต้องเข้าปากก็รู้ว่าต้องกรอบมากแน่ๆ
หมูกรอบเป็ดย่างนะคะติ่มซำต่างๆ
โอ
โอ้ซาลาเปาหมูแดงนี่ซาลาเปาไส้ครีมขนมจีบกุ้ง
โอ้เฮ้ยแม่ปูเป้รู้ป่ะทำไมซาลาเปาถึงอาย
ขนมจีบไง
เออ
ซาลาเปาเลยอาย
ไปกินกันดีกว่า
เอ้ยทำไมเราไม่ดูขนมกันเหรอ
ไปดูขนมมา
อันนี้ของโปรดแม่เลยอ่ะ
มีอันไหนที่ไม่โปรดบ้างครับเนี่ย
Bread pudding อ่ะอันนี้ของโปรดเฌอแตม
โห โอ้โห
เย้มีอะไรนะน้ำพุช็อกโกแลตก็คือเดี๋ยวเอาไม้จิ้มแล้วก็ฟองดูช็อกโกแลตก็จิ้มอันนี้มีเค้กนะคะแล้วมีขนมแบบไทยด้วยนะมีวุ้นมี
ฟองดู เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยข้าวเหนียวมะม่วง
โอ้ทำมาเป็นแบบว่าคำ
ใช่
ซูชิ
น่ากินมากเลยโย
ต้องโดนต้องโดน
คาราเมลคัสตาร์ดทำไมมีแต่ของโปรดเราล่ะเขารู้ใช่ไหมอ่ะ ขนมมันนี่ก็ของโปรดเรา
ขนมใครนะครับ
ขนมมันค่ะ
อ้าวไม่ใช่ของแม่ปูเป้เหรอครับ
ไม่ใช่มันที่แบบว่ามันอะไรอะมันสับปะหลังหรือมันอะไรสักอย่าง ทางนี้ก็มีนมสดผลไม้นะคะแล้วก็มีขนมไทยแบบนี้อีกแล้ว
พี่จะทำหิว
อ้าว
อ้าวมาแล้วครับมาถึงก็บอกหิวมาเดี๋ยวไปกินกันเลยดีกว่า
นี่จะเป็นไอติมน่ากินมาก
เริ่มจากอะไรดีเฌอแตม
คัพเค้ก เฌอแตมกินอาหารคาวก่อนสิแม่แนะนำมีพิซซ่าซูชิกุ้งเผา เอาอะไรคะพาสต้า
กุ้งเผาพิซซ่า
กุ้งเผากับพิซซ่าอ่ะได้
ไม่กุ้งเผาพิซซ่า
กุ้งเผาหน้าพิซซ่าไม่มีค่ะ
เดี๋ยวยังไม่ขอนี้เลย
อันนี้แหละปูอลาสก้าเฌอแตม
อ่ะ ดูสิคะไม่มีอะไรเลย
<laughs> เนื้อหล่นอยู่ข้างล่างเนี่ย signature เนี่ยที่ละหนึ่งคนอร่อยไหม พี่ร้อยแก้วนี่เน้นกินแต่ของหวานเลยนะครับ
มาสายของหวานค่ะ
โอ้ไม่ใช่นี่กุ้งกินหมดเลยสามตัว
หมดแน่นอนค่ะรับประกันนะ
รับประกัน
รับประกัน
แล้วเมื่อกี้ปูอลาสก้าอร่อยไหม
อืม
ไหนดูปูสิ โอ้โหดูดิ น่ากินมากอ่ะ โอ้โหโอ้ล่ะ
นี่ค่ะมื้อกลางวันของเราวันนี้
น้อยไปเปล่าครับแม่ปูเป้
น้อยไปใช่ไหมเดี๋ยวสงสัยต้องต่อโต๊ะอีก4โต๊ะแล้ววางเลย
โหกินถึงตั้งบ่ายสามค่อยๆทยอยมาก็ได้
ก็นี่คือมื้อกลางวันแล้วเดี๋ยวตอนช่วงใกล้ๆบ่ายสามคือมื้อเย็น
เออ อ๋อกินเบิ้ลเลยทีเดียวสองมื้อ
ต้นในโต๊ะเดียวล่ะเราไปทั่วโลกเลยนะคะคือมีหลากหลายประเทศมากนะคะนี่พิซซ่า
เออ
ฝรั่งเศสจีนไทย
อ่ะ ฝรั่งเศสจีนไทยญี่ปุ่นโอ้เยอะแยะมากมายแล้วก็เนี่ยคือจาน
โอ้โห
signature นะคะขาปูอลาสก้า
เมื่อกี้เฌอแตมเขากินไปแล้ว
จริงเหรอเรายังไม่ได้กิน
เออแล้วก็
กินไม่หมดเลยด้วย
เลย
แม่เรามากินสองคนแล้วชวนกันเลยไหม
<laughs> เดี๋ยวมาค่อยๆชิมทีละอย่างกันละกัน
อ่ะ เดี๋ยวค่อยๆชิมอ่ะ
แม่ปูเป้กินอะไรครับเนี่ย
มา กุ้งค่ะกุ้งสดมากเลยอ่ะ
อืม
อร่อยมากน้ำจิ้มก็อร่อยมาก
แม่เรามากินของเฌอแตมสิก็อร่อยมาก
<laughs> อร่อยทุกอย่างอ่ะ
เดี๋ยวแม่จะไปกินค่ะ
มันเหลือแค่สองอันแล้ว
เดี๋ยวแม่สั่งใหม่เลย
<laughs>
เป็นพาสต้าซอสเห็ดทรัฟเฟิลค่ะอร่อยมากแนะนำเลย
แนะนำ เออ <laughs> ดูหน้าเฌอแตมเคลิ้มโอ้ยราคาพันนิดๆนี่คุ้มเนาะ
แล้วเด็กอายุ6 ถึง 12 ปีครึ่งราคาด้วยค่ะเด็กอายุน้อยกว่า6
ฟรี
ทานฟรีเลย
เออ
ปูนะคะแม่จะลองน้ำจิ้มอันนี้มั่งเขามีน้ำจิ้มหลายอันมากเลยอ่ะ อร่อยไฟออกปากอาหารที่นี่นะคะหลากหลายแล้วอร่อยมากทุกๆอย่างเลยนะวันอาทิตย์มาทานกันได้นะคะมีทุกวันอาทิตย์นะคะแล้วเดินทางสะดวกด้วยมีรถไฟฟ้าผ่านนะสำหรับครอบครัวที่มีเด็กๆยิ่งดีใหญ่เลยเด็ก happy มากนะมีทั้งโซนเด็กเล่นมีอาหารเด็กแล้วก็มีกิจกรรมให้เด็กๆได้เพลินกันด้วยนะคะวันอาทิตย์ว่างๆก็มาทานกันนะเดี๋ยววันนี้พวกเราทุกคนไปทานก่อนนะคะบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ